สวัสดีค่ะ นี่คือ KnowledgeFromBook นะคะ เรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือนะคะ วันนี้กับ episode สุดท้ายแล้วนะคะ กับการนำเรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือ เทคนิคอ่านให้ไม่ลืมที่จิตแพทย์อยากบอกคุณจากคุณหมอคะบะซะวะ ชิองนั่นเองนะคะ วันนี้หลังจากที่สอง episode เราได้พูดกันถึงว่า ข้อมูลของหนังสือความรู้ของหนังสือมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้อย่างไร ซื้อหนังสือออนไลน์อย่างไรที่จะไม่พลาดก็คือซื้อสิ่งที่เราอยากอ่านจริงๆ ไม่ใช่ bestseller แล้วก็มันมีวิจารณญาณนะฮะหรือไม่ก็ต้องทุนลงทุนแรงกายไปร้านหนังสือแล้วดูวิเคราะห์เอาเอาว่าเรื่องหนังสือเล่มนี้มันจะดีไหม แต่วันนี้เนี่ยเรื่อง episode นี้สุดท้ายนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของ สิ่งที่เป็น นวัตสิ่งที่เป็นเทคโนโลยี เทคโนโลยีนะของการอ่านหนังสือแบบใหม่ที่ สะดวกกว่าการที่จะพกหนังสือเป็นเล่มแล้วอ่านในช่วงเวลาว่างๆ สิ่งเหล่านี้มันก็คือ E-book นั่นเอง E-book ก็คือเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะก็คือ เออเวลาเราอ่านหนังสือตามร้านเนี่ยเราอาจจะซื้อหนังสือเป็นเล่ม แล้วก็อาจจะจ่ายตังค์แล้วก็อาจจะอ่านระหว่างที่รถถ้าคุณอยู่รถไฟฟ้าคุณก็ ฟังสัญญาว่ารถรถไฟฟ้าจะถึงสถานีไหน แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงก็ อาจจะอ่านหนังสือเล่มนี้มาได้ แบบแบบเป็นเล่มอ่ะอ่านมาแบบกางขึ้นมาแล้วก็อ่านไป แต่ E-book เนี่ย อุปกรณ์มันไม่มีอะไรมากมายเลย เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใกล้ตัวมาก อย่างเช่นสมาร์ทโฟน หรือถ้าคุณมีหรือแท็บเล็ตนั่นเอง ซึ่ง สิ่ง E-book เนี่ยมันเป็นตัวเป็นเป็นหนังสือออนไลน์ที่ แก้ปัญหา pain point ในการที่แบบว่าเราต้องในในในเวลาที่เราแบบว่าต้องพกหนังสือเล่มนึงไปแล้วก็เดินทางไปด้วย ซึ่งมันก็ต้องพาไปด้วยนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่า บางทีคน ที่นั่งรถไฟฟ้าเนี่ย เขารอว่าเมื่อถึงสถานีแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะถึงแต่ว่าเขาก็ต้องหาอะไรมาทำบางทีก็อาจจะ นั่งดูมือถือไปนั่งอะไรไป แต่ว่าคนที่ชอบการอ่านจริงๆเนี่ย มีสองแบบนะก็อ่านหนังสือเล่มไป แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่อยากพกหนังสือเล่มหนักๆอะไรประมาณนี้ไป ก็อาจจะพึ่ง E-book ก็ได้ ก็คือเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่แบบว่าสามารถเปิดเหมือนอ่านหนังสือได้เลย เพียงแต่ว่าการปัดหรือการแบบพลิกหน้าต่อไปเนี่ยก็แค่ เอามือไปไถ ทางด้านซ้ายมือ แบบสมมุติว่าถ้าหน้าจอเราเราเราวางไว้ตรงตัก แล้วกำลังรอว่าจะเดินทางไปถึงไหนเนี่ย แล้วเราเปิด E-book แล้วเราอ่านเล่มนี้ขึ้นมาอยู่เนี่ย เราก็อาจจะไถ จากทางด้าน ด้าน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 ขวาไปเพื่อที่จะอ่านหน้าต่อไปซึ่งอันนี้มันคือรูปแบบของ E-Book ซึ่ง E-Book เนี่ยมันก็จะมีการขาย อีกรูปแบบหนึ่งคล้ายๆกันก็คือเวลาเราดูเว็บไซต์ร้านหนังสือ มันก็จะมี คือมีการขายอยู่สองแบบก็คือซื้อเป็นเล่มอย่างที่บอกกับ อีกอย่างก็คือเป็น E-Book ซึ่ง วิธีการ E-Book เนี่ยมันก็คือมันก็ต้องมีแอปพลิเคชัน ของหนังสือนั้นๆติดอยู่ แล้วเราก็โหลดมา แล้วโหลดเนี่ยพอโหลดเสร็จปั๊บเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเราอาจจะต้องพกหนังสือกลับไปแต่ E-Book ก็คือว่าสามารถอ่านได้ใน เวลานี้เลยก็คือผ่านสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนี่แหละ นะฮะซึ่งเนี่ยมันคือความความ ความเป็น E-Book ที่มันช่วยแก้ปัญหา pain point ในการแบบว่าไม่ต้องพกหนังสือ หนักๆให้มันหนักกระเป๋าไปก็แค่เปิดสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วเปิดแอปพลิเคชัน E-Book ขึ้นมาแล้วก็เปิดเปิดเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือความแตกต่าง วันนี้เนี่ยในเรื่องของ E-Book เนี่ยจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันว่า ข้อดีที่น่าใช้มีอะไรแต่ข้อเสียก็มีอะไรซึ่ง ก่อนอื่นเรามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองก่อนถามว่า เป็นคนใช้ E-Book ไหมไม่ค่อยได้ใช้ค่ะเป็นคนไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยเพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อหนังสือเป็นเล่มเลย แต่ว่า เพราะว่าอุปกรณ์ ที่เกี่ยวกับหน้าจอ มีอยู่อย่างเดียวก็คือโทรศัพท์ที่อัดเสียงอยู่ตอนนี้ โทรศัพท์ที่อัดเสียงอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวที่ เป็นสิ่งหลายสิ่งเลยนะดูทั้ง YouTube ดูทั้ง Facebook เอ่อไปกดหัวใจใน ไอ จี เอ่อหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอ่อเรื่องละซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดหรือดูวิดีโอฟังเพลงก็อยู่ในเครื่องเดียวกันก็คือโทรศัพท์นี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตส่วนตัวจะไม่ค่อยมี E-Book เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อหนังสือเนี่ยจะซื้อ ผ่านซื้อเป็นเล่มเลยแล้วก็กลับมาอ่านมากกว่าเพราะฉะนั้นเรา E-Book ก็อาจจะ ไม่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 ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมันต้องใช้พื้นที่ความจำมากกว่านั้นพื้นที่พื้นที่ในเรื่องของการเก็บข้อมูลมากกว่านั้นไม่ใช่ มันไม่เหมือนกับหนังสือที่แบบว่ามันได้เป็นชิ้นเป็นอันแล้วเราก็ได้อ่านแบบกระดาษไปซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จริงเพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือแบบเป็นเล่มเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นเจ้าของเล่มนั้นจริงๆ นะฮะแต่ว่าถ้าอยากอ่าน E-Book ไหมก็มันก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าข้อจำกัดของ เรียกอะไรอ่ะการใช้ในการอ่านนั้นอ่ะเรา ของ E-Book เนี่ยมันต้อง จัดมันต้องเตรียมพร้อมมากกว่าการซื้อหนังสือเป็นเล่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะไม่เคยใช้ E-Book เลยเพียงแต่ว่าเราได้ดูคอนเซ็ปต์เรารู้สึกว่ามันก็ถือว่าสะดวกสำหรับคนที่เออแบบมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ที่แบบเพียบพร้อมแล้วก็แต่ว่าไม่อยากแล้วก็ไม่อยากอ่านหนังสือโดยที่แบบว่าแบบพกเป็นเล่มไปในขณะเดินทางไปอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันก็คือความสะดวกที่ เป็นการพัฒนาของระบบเทคโนโลยีสมัยนี้ให้มันให้มันแก้ปัญหาในเรื่องของการอ่านที่อาจจะต้องที่ทำให้สะดวกขึ้นได้นะคะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกัน เรามาเริ่มที่ข้อดีของ E-Book ข้อแรกกันก่อนเลยก็คือ หนึ่ง พกพาสะดวกค่ะ เพราะว่า เวลาเราพกหนังสืออย่างที่บอกมันก็จะพกเป็นเล่มติดตัวไปใส่ในกระเป๋าแล้วก็ไปถึงก็ไปรอตรงนั้นแล้วก็ ระหว่างที่กำลังเดินทางก็อาจจะพกหนังสือเปิดไปหน้าไปแบบเปิดไปหน้าโน้นหน้านี้อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอมันเป็น E-Book เนี่ย มันง่ายเลยก็คือสมาร์ทโฟนก็ได้แท็บเล็ตก็ได้อะไรเงี้ยหรือแบบอุปกรณ์หน้าจออะไรก็ได้ที่สามารถเปิด E-Book ได้นะฮะอันนี้ก็คือความสะดวก สองคือง่ายต่อการจัดเก็บเพราะว่าการจัดเก็บเนี่ย สมมุติว่าถ้าคุณโหลดแอปพลิเคชัน E-Book ขึ้นมา ซึ่งจริงๆก็มีหลายหลายร้านหนังสือที่แบบว่าพัฒนาแพลตฟอร์ม E-Book ขึ้นมา เราอาจจะต้องสมัครแอปก่อนอาจจะต้องโหลดแอปก่อนโหลดแอปก่อนแล้วก็ ไปเลือกหนังสือ E-Book ที่ เราชอบหรือหรือเราสนใจอยากอ่านโหลดมาเก็บไว้ โหลดมาเก็บไว้ แล้วเมื่อ คือคือการจัดเก็บนั้นนะคือคือถ้าเป็นหนังสือเนี่ยเราอาจจะแบกหนังสือกลับไป เล่มนั้นไปด้วยแต่พอมันเป็น E-Book เนี่ย มันสามารถเก็บเข้าไปในเครื่องได้เลยในในแอปได้เลยในเครื่องได้เลยนะฮะ นะฮะซึ่งมันจะมีข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือว่าราคาจะถูกกว่าหนังสือที่เป็นเล่มและทำให้ หนังสือเนี่ยเยอะขึ้นด้วย เอออันนี้ก็จริงเพราะว่า ราคาของ E-Book เนี่ยมันจะถูกกว่าหนังสือเป็นเล่มเยอะมากเพราะว่าอย่างหนังสือเล่มนึงก็ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยบางทีในในใน E-Book เนี่ย มันอาจจะถูกกว่านั้นถูกกว่านั้นอาจจะแบบหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยแล้วการจัดเก็บเนี่ยก็ อัตโนมัติเลยก็จะเก็บไว้ในคลังหนังสือที่ เราโหลดไว้แล้วเวลาเราเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราเราสมมุติว่าเราอยากอ่านเล่มไหนอ่ะเราก็จิ้มจิ้มเอาแล้วเราก็เปิดได้เลยนะฮะอันนี้คือความสะดวกแล้วก็เรื่องของราคาที่มันย่อมเยาวกว่า ต่อมาก็คือ ประหยัดเวลาซื้อแล้วอ่านได้ทันทีอ่าอันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือแบบว่า ไม่ต้องแบกเล่มทั้งเล่มไปอ่านระหว่างทางก็คือแบบหยิบสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วเห็นเล่มไหนที่อยากอ่านก็แตะแตะเอาแล้วก็เปิดไปเลยนะฮะต่อมาก็คืออ่านซ้ำได้ทุกเมื่อก็คือสมมุติถ้าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยถ้าอ่านเป็นหนังสือเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับหน้าโน้นไปถึงต้นตอหน้านี้อะไรเงี้ยซึ่งบางเล่มมันอาจจะมีแบบว่าลิงก์ที่แบบว่าต้องกลับย้อนกลับไปที่หน้า ยี่สิบ สิบสามอะไรเงี้ยซึ่ง มันอาจจะต้องใช้ใช้ในการแบบวิเคราะห์ด้วยสายตาในการหาหน้าให้มันตรงกันอะไรประมาณนี้แต่ว่า ถ้าอ่านซ้ำผ่าน E-Book เนี่ย อาจจะแบบว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า อ่านซ้ำได้ไปเรื่อยๆหรืออย่างสมมุติว่าถ้าอ่านแล้วมันถึงที่หมายเนี่ยเราอาจจะเก็บพักไว้ก่อน แล้วเมื่อกลับมาอ่านอีกทีก็อาจจะเป็นหน้านั้นเลยนะคะ ต่อมาก็คือทบทวนง่ายๆด้วยฟังก์ชันเน้นข้อความเพราะว่าการเน้นข้อความของหนังสือเนี่ยอาจจะต้องใช้ ปากกาสีหรือ หรือปากกาอะไรก็ได้ที่ ต้องแบบต้องป้ายสีข้อความที่เป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญ แต่ว่า E-book เนี่ย มันมีฟังก์ชันแบบว่าสมมุติว่าถ้าเจอคำหรือว่า คำเด็ดเด็ดข้อความรู้เด็ดเด็ดคำคมเด็ดเด็ดข้อมูลเด็ดเด็ดเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ในการที่แบบว่าเน้นข้อความว่าเฮ้ยเราสนใจ อันนี้เป็นพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่ามันก็คือความสะดวกของ E-book ที่เรียกว่าอะไรอ่ะ มันแก้ปัญหาในเรื่องของการแบบแก้ปัญหาโดยการแบบว่าถ้าอ่านเป็นเล่มก็อาจต้องใช้ปากกาในการขีดเส้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ซึ่ง มันอาจจะทำให้หนังสือแปดเปื้อนไปด้วยสีด้วยเลอะอะไรประมาณนี้ไปแต่ว่าถ้าแต่ว่าด้วยฟังก์ชันนี้ข้อความที่มันแบบสมมติว่าถ้าเราแตะขึ้นมาแล้วก็ปื๊ดไปเนี่ย มันง่ายกว่าเท่านั้นเอง ต่อมาก็คืออ่านได้สะดวกแม้จะอยู่ในพื้นที่จำกัดเพราะว่า เวลาเราอ่านหนังสือเป็นเล่มเนี่ย บางทีเราต้องกางกางมือไปอย่างเงี้ยบางทีก็อาจกางไว้ตรงนี้ก็ได้อาจจะเมื่อยมือก็ได้กางแบบตรงมืออาจจะเมื่อยมือกางแขนออกไปกว้างกว่านี้หรืออ่านไปอย่างเงี้ยบางทีสรีระแขนหรือร่างกายบางทีมันก็อาจจะปวดเมื่อยบ้างแต่ว่าถ้าเป็น E-book เนี่ย พื้นที่มันจะเล็กแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ย เปิดสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตดูแล้วก็ปัดไป มันง่ายมันง่ายเลยก็คืออาจจะถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็ปัดไปแค่นั้นเองมันไม่เหมือนกับการอ่านที่แบบว่ามือต้องต้องต้องเอามือให้กว้างแล้วก็แบบเอามือมาส่องอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือความสบายแล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายก็คือดีต่อสายตาผู้สูงอายุนะฮะเอออันนี้ก็ มันก็คือการแก้ pain point เพราะว่าผู้สูงอายุเวลาอ่านหนังสือเนี่ยมันจะตามันเริ่มจะไม่ดีเพราะว่าแน่นอนอ่ะพออายุมากขึ้นน่ะสายตาก็เริ่มพร่องลง การมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย แสงจากสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็เนื้อหาใน E-book ที่แบบมันสว่างกว่ากว่าในหนังสือเนี่ย มันอาจจะแก้ pain point ในเรื่องของผู้สูงอายุในเรื่องของการดูในเรื่องของการสายตาของคนคนคนสูงอายุได้นะคะ โอ้แปดนี่คือข้อดีของ E-book นะคะแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ข้อเสียข้อแรกคือไม่สามารถสแกนหรือเปิดดูแบบผ่านๆในเวลาไม่กี่วิได้เพราะ E-book บังคับให้เราต้องกดเลื่อนไปทีละหน้าหรือไม่ก็ต้องใช้นิ้วลากแถบเลื่อนเอาเอออันนี้ข้อเสียก็คือว่า สมมุติว่าถ้าเรา อยากอยากอ่านเนื้อหาตรงนั้นจริงๆแต่ คือคือการอ่านหนังสือเนี่ยอย่างข้อดีของ ที่ที่ที่ได้เปรียบในการอ่านก็คือที่ที่ที่จะปราบ E-book ได้เนี่ย คือ E-book มีข้อเสียเริ่มที่ไม่สามารถเปิดผ่านๆแบบหน้านู้นไปหน้านี้ได้ต้องเปิดไปทีละหน้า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  กว่าจะได้เนี่ยก็แทบตายอ่ะเอออันนี้จริง แล้วพอมาอ่านหนังสือปั๊บเราอาจจะหา น้อยอาจจะหาไม่มากก็แค่แบบว่าหาถึงหน้านั้นแล้วก็เปิดดูอีกทีซึ่งบางทีอ่ะหนังสือที่เป็นเล่มที่แบบว่าเชื่อมลิงก์ข้อมูลว่าให้ควรกลับไปอ่าน หน้าที่แล้วเนี่ยบางทีมันยากเพราะว่ามันต้องเปิดไปเรื่อยๆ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 แล้วบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาได้เพราะว่ามันมันเปลืองเวลามันใช้เวลามากกว่า การหาในหนังสือที่เป็นเล่มเพราะว่าถ้าอ่านเป็นเล่มเนี่ย ดูแล้วก็หาปั๊บแป๊บเดียวก็ถึงแป๊บเดียวก็เจอแล้วว่าหน้านี้อาจจะอ่านไปเลย แต่ว่า ปัญหาก็คือ E-book เนี่ยมันมันผ่านไปทีละหน้าเท่านั้นเอง อันนี้คือข้อเสียแรก สองก็คือถ้าคุณย้อนกลับไปอ่านบางหัวข้อในหนังสืออีกครั้ง ถ้าหนังสือเป็นเล่มเปิดผ่านๆก็เจอไม่ถึงสิบวิ แต่ถ้า E-book ต้องใช้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ วิ แล้วอาจจะเกิดความรู้สึกหงุดหงิด เออ นี่ก็สอดคล้องกับข้อที่แล้ว ก็คือถ้าเป็นเล่มเนี่ยเปิดผ่านๆเปิดถึงหน้านี้ดูก็ดูได้ แต่ว่า ก็ก็เปิดดูผ่านๆแล้วก็ดูได้ ดูได้ไม่ถึงสิบวิก็ถึงแล้ว ไม่ถึงสิบวิก็ถึงแล้ว แต่ E-book เนี่ยมันใช้เวลามากกว่านั้น แล้วบางทีการแบบ ปัดเร็วไป ปัดเร็วไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดก็ได้ เพราะว่า เปิดเมื่อไหร่มันจะถึงหน้านั้นสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเนี่ยมันก็คือข้อเสียของของของการแบบว่าของ E-book ในการที่แบบว่า มันต้องเลื่อนทีละหน้า พอมันเลื่อนทีละหน้า เราอาจจะยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันถึงหน้าที่กูอยากอ่านหรือยัง แล้วกลายเป็นว่า E-book มันอาจจะกลายเป็นปัญหาในเรื่องของการแบบว่าไม่ได้สามารถเปิดเป็นหลายหน้าได้อะค่ะ แล้วมันก็เกิดความหงุดหงิดได้เหมือนกัน สุดท้ายก็คือถ้าอยากจะรู้บทสรุปของหนังสือ E-book E-book เป็นสิ่งที่ใช้เทคนิคเปิดข้ามลำบาก นะคะ ถ้าอยากรู้บทสรุปของหนังสือ E-book เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ใช้เทคนิคเปิดข้ามได้ลำบาก ในขณะที่หนังสือเป็นเล่มแค่เปิดดูบทสุดท้ายแบบผ่านๆก็ก็เจอแล้ว ก็เจอบทสรุปแล้วนะฮะภายในภายในเวลาไม่ถึงสามสิบวิ ก็คือเวลาสมมุติว่าถ้าเราอ่านหนังสือแบบสรุปแบบถ้าซื้อเป็นเล่มเนี่ย ก็จะหาแป๊บเดียวก็เจอ แต่ หนังสือ E-book เนี่ย มันอาจจะใช้เวลา มาก อาจจะหนึ่งนาทีสองนาทีก็ได้ ซึ่งสามอย่างเนี่ยมันมีข้อมูลที่เป็นข้อเสียอันเดียวกันก็คือว่ามันไม่สามารถเปิดแบบ หน้าโน้นไปหน้านี้ได้ มันต้องเปิดแบบทีละหน้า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  หรือถ้ารู้บทสรุปมันต้อง มันต้องไปไกลกว่านั้นไปทีละหน้าละหน้าละหน้าแล้วบางทีอ่ะหนังสือถ้าเล่มมันเป็นนะเป็นสามสี่ห้าร้อยหน้าแล้วบทสรุปมันอยู่ประมาณแบบเล่มอะไรอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ เราอาจจะหงุดหงิดก็ได้ตรงที่แบบว่าฉันอ่านมันถึงหน้าหนึ่งร้อยเมื่อไหร่จะถึงห้าร้อยสักทีเนี่ยอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันคือข้อเสียของ E-book เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็คือข้อเสียที่มีทั้งสามข้อแต่ว่าก็มีความคล้ายคลึงกันก็คือว่ามันไม่สามารถเปิดแบบ หน้าโน้นไปหน้านี้ได้ต้องเปิดทีละหน้าทีละหน้าออกไปนะฮะนี่ก็คือ ข้อข้อดีข้อเสียของ E-book นะฮะที่ นำมาพูดถึงกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำหรับ E-book แล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกกับการอ่านเพราะว่ามัน เอ่ออุปกรณ์มันมันนี้มันไม่ใช่เป็นหนังสือมันเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะฮะแล้วก็มันสะดวกในหลายๆด้านแต่บางทีการเปิดทีละหน้าทีละหน้าเนี่ยอาจจะสร้างความหงุดหงิดได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้ได้มันอาจจะแบบเทคนิคเปิดข้ามอาจจะใช้ได้ผลกับหนังสือมากที่เป็นเล่มมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วแต่แล้วเราก็ไม่ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดหรืออะไรดีอะไรเสียนะเพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่ความสะดวกใจเลยค่ะแล้วแต่แต่ว่าก็ต้องศึกษาข้อดีข้อเสียแล้วก็ ดูว่าหนังสือเล่มที่เราอ่านนั้นเนี่ย จำนวนหน้าหรือ detail มันเยอะแค่ไหน แล้วก็ลองเอาข้อดีข้อเสียของการใช้ E-Book นั้นนะมามาเปรียบเทียบกับการอ่านเป็นเล่มซึ่งมันไม่ได้ถูกผิดอะไรเลยค่ะมันมันมันดีทั้งสองอย่างอ่านเป็นเล่มก็สะดวก ต่อการรอจะถึงที่หมายแต่ว่าอ่านเป็น E-Book ก็สะดวกเพราะอุปกรณ์ไม่มากแค่สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเท่านั้นเองแต่ว่า เออสิ่งที่เป็นข้อเสียในการเปิดข้ามไม่ได้เนี่ยมันอาจจะสร้างความหงุดหงิดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ลองวิเคราะห์ตัวเองถามตัวเองนะคะว่า ระหว่างเป็นเล่มกับหนังสือ E-Book นั้นเราคิดว่าอันไหนมันจะสะดวกกว่ากันค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวน่ารู้เทคนิคน่ารู้ความรู้ดีๆแล้วก็เอ่อเรื่องราวดีๆที่นำเสนอกันนะคะใน KnowledgeFromBook ของหนังสือเล่มนี้นะคะเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมที่จิตแพทย์อยากบอกคุณโดยคุณหมอคะบะซะวะ ชิองนะคะก็ถือว่าเป็นหนังสือที่เรียกว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการอ่านซึ่งไม่ได้มีแค่ในเรื่องของ skill การอ่านอย่างเดียวหรือเทคนิคการอ่านอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องราวของหนังสือมันในการอ่านหนังสือหรือการเลือกหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือมันก็มี เอ่อข้อ ข้อแนะนำข้อเทคนิคระวังแล้วก็ เทคนิคอะไรมากมายหลายอย่างที่จะช่วยให้คุณมีความสุขกับการอ่านหนังสือมากขึ้นเพราะว่าตัวของจิตแพทย์ก็ได้นำข้อมูลดังทั้งหมดนะคัดกรองแล้วก็มาเป็นหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะสำหรับใครก็ตามที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะคะหรือไม่ก็ในเว็บไซต์หนังสือออนไลน์ทั้งทางหนังสือเป็นเล่มหรือ E-Book ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะได้ส่วนลดจริงๆก็มีสองช่องทางเช่นเคยนะคะทั้งทางเอ่อช้อปปิ้งออนไลน์ของทาง Shopee และ Lazada นะคะสามารถไปตรวจสอบได้ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมเนี่ยใน Shopee Lazada ที่คุณกำลังดูกำลังกำลังใช้อยู่นั้นเนี่ยเออมีมีในสต็อกหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าซื้อผ่านเออสองช่องสองช่องทางนี้อาจจะถูกแบบแบบแบบคุ้มกว่าหรือจะซื้อผ่านถ้าได้ผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะที่อยากจะได้หนังสือจากสำนักพิมพ์จริงๆนะคะกับ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เลิร์นบุ๊ค ดอท คอม นะคะซึ่งซึ่งทุกเล่มนะก็จะมีส่วนลดให้แตกต่างกันไปนะคะโดยเล่มนี้ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าซื้อผ่านเว็บไซต์ของ WeLearn ย้ำอีกทีก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เลิร์นบุ๊ค ดอท คอม นั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะถ้าใครติดตาม KnowledgeFromBook แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของลูกยอยศกรได้นะคะกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีค่ะจะได้ดูคลิปใหม่ๆแล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวว่าจะมีคลิปอะไรที่น่าสนใจบ้างทั้งทาง KnowledgeFromBook เองรวมไปถึงทาง Podcast Podcast ของทางลูกยอ Podcast ด้วยนะคะยังไงก็ขอให้เนื้อหาที่เรานำมาฝากใน KnowledgeFromBook ของหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการแบบเติมพลังเติมเชื้อไฟในการอ่านหนังสือของคุณให้ให้มีความมั่นมั่นคงมากขึ้นนะคะเพราะว่าการอ่านหนังสือนั้นมีประโยชน์มากๆเพราะว่ามันเป็นการอ่านความรู้ที่ไม่มีวันหมดอายุนั่นเองนะคะแล้วก็ เรื่องราวในหนังสือก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและคนรอบข้างได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการอ่านหนังสือนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็นการนำการอ่านเรื่องราวความรู้ดีๆที่เรียกว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้กับตัวเองและก็ทั้งโลกทั้งใบนี้ได้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกทุกคอมขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม KnowledgeFromBook มาตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้นะคะยังไงก็พบกันกับหนังสือเล่มต่อไปได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะแล้วก็ถ้าผิดพลาดหรือว่าพูดจามีปัญหาอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ลูกยอยศกรต่อไปด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ